เศร้าพี่น้องข่อยเศร้าค่ะข่อยเปิด แต่พูดดีก็ดีไปโอ้ยลีโอนี่ย่องลีโอนี่ย่องนะลีโอเก่ง
เป็นเด็กนะ
ลีโอได้บอกทุกงานเพราะอะไรคิดเอาเองเพราะว่ามันต้องมีสีสันคนที่ได้บอกทุกงานแปลว่าคนนั้นสร้างสีสัน ให้งานได้ แค่นั้นละ
เหมือนมือว่านงองที่โอบแบบ
ว่าลีโอ
ลง สองเพลงสองการแสดงสองชุดต่อน้องแบบรีบลงมารีบเปลี่ยนชุดแล้วรีบขึ้นไปโดยน้องไม่บ่น
ลีโอไม่มีออดแอลีโอเลือด
ใช่เลิศมาก
บ่มีงอแง มันจะบอกไป
บอกให้รับสิ่งมือนี่มันแต่หาชุดไม่ได้อย่างไร มันกับมีของมัน มันก็สรรหาของ
เพิ่นไปล่ะ
แล้วเข็มขัดแต่ละสีแต่ละวันเป็นนั่นเป็นนี่มีมีดดาบมีสีมีอะไรด้วย
ขนาดเพิ่งบอก นั่น ทำการบ้านทำ
เราไม่ได้ซื้อให้เด้
มีมุกมีการบ้านมีอะไรคือทำการบ้านคือ on stage ฉันต้องเลิศแล้วฉันต้องมีอะไร create มาเสนอมาขายแล้วน้องก็ทำได้
ลีโอให้ 10เลย ลีโอนี่มีความเป็นเพื่อนฟินแลนด์เยอะ ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็นแบบ ได้หลายได้ข่อยถือว่าได้ข่อยมาหลายอยู่หมายความว่า
ล่ำสิ่งโชดไงลงมาร่วมศิลปินเอาเธอมา
มันเบิ่งข่อยหลายแบบว่า การว่าการจามันก็ตอดคนเปลี่ยนแล้ว
ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นมาอุ้ยหนูลงต่อกันเลยหนูจะขึ้นทันไหมกับใส่มีเด้
เก่ง แต่
แบบลีโอมาก
วันนี้ถ้าเกิดสแตมไม่งอสแตมไม่ป่วยนี่จ้างก็ไม่มีปัญหาเพราะนางไม่เคยเป็นอย่างนี้สแตมคือนางไม่สบายจริงๆ
เสียงบอมี่หลีสแตม
ปกตินั่งบืนสัวมาก
โอ้ยปกติสแตมไปลูกไปกินตี 4ตี 2ปลุกมันไปกินเราแต่ว่าแดดมันก็ไปน้ำ
แต่สแตมเป็นคนหนึ่งที่
สแตมไปเพื่อนบอสนั่นไปตลอดเด้
แทนได้ทุกคนแทนได้ทุกเพลง
ใช่
คนเดียวที่ร้องแทน
คนอื่นทำไม่ได้
อามาปี
คนอื่นถ้าถามว่าร้องเพลงนี้แทนได้ไหมไม่ได้ค่ะไม่ได้ครับไม่ได้แต่สแตมได้ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันอยู่ซ้อมแล้วมันก็แทนทุกคนมาแต่ไหนแต่ไร
สแตมอ่ะตอนซ้อมวงอ่ะทุกคนจะมีธุระหมดสแตม
มีธุระเยอะ
ก็มีแต่ว่าน้อยกว่าเพื่อน
ว่าง
ซ่อมหลายกว่าโมซ่อมหลายกว่าโมซ่อมหลายกว่าโม
กับหมู่ อืม
แล้วก็ซ้อมแทนเพื่อน
ไม่นางรู้จักแล้วว่าถ้าทำอย่างนี้จะทำถูกไม่ถูกมันนางจะรู้แล้ว
เวลา
ใช่
น่าจะหุ่นจังหวะไปของนางอยู่แล้วทุกคนมีจังหวะไปแต่ว่านางจะรู้จักกับเพื่อน กูไปยังซีแล้วกูไปยังซีแล้วเพื่อนที่บ้านกูจีรีบแรก
แต่มันเรียนรู้อยู่ตะกี้มันก็เควมันก็
แต่ว่าน้องเรียนรู้สแตมโอเค
เขาเรียกอะไรมองทางไม่ถูกอ่านทางไม่ถูก
ถ้าการทำงานสแตมโอเค เสียงอะไรโอเคไม่เคยตกสแตมไม่เคยว่าเสียงหาย ไม่เคยว่าอ้าวร้องไม่ได้มีแต่ร้องแทนมู
พี่โอกับลมกับหมอง
แต่ดำมือแห้งเปิดพี่น้อง
ลมกับหมองจังเศร้า
ใช่
พี่โอนะ
นี่โอทำบอลมก็มองเป็นร่มเลยกับบอเศร้า
น้ำมือ
กับบ่เศร้าอีหลี
แต่หามทงมาอีหลีนอกนั้นมัน
รีวร้องเข้าโรงพยาบาลน่ะ
อืม
นอกนั้นนางบืนกับเราเลย
แม่น
คิดภาพบ่วะ
มันก็บ่อยากไปเด้มันก็อยากบืนของมันอยู่เด้เนาะ
คิดภาพว่าท่านคือยังมือรีวเขาอันยูอันไหมอุตรดิตถ์บอกหรือยังไงเมืองพะเยาบอกยังไงพะเยาบอก ไงมาเสาร์น่ะ 8 โมงเช้าไว้เบิ่งเวลาด้วยครับ
หามส่งเหรอ
วิเชียรบุรีนี่แหละค่ะ
5:30เราต้องไปแต่งหน้า เช็คบิลเลย บอกว่า ลองหันกลับมาตัวเองดีๆนะลองหันกลับมาพิจารณาตัวเองนะ ก็เตือนสติดีๆอยู่
อืม
หมายว่าเตือนสติกันและกันว่าแบบ โอ้ยหลายก่อนนี่บอกว่าไดมันติดอันนั้น
ขนาดเตือนสติได้ดี
คาเตอร์ตีมันได้มาแล้วก็ต้องเฮ็ดไปแต่ว่า
คิดตังแบบเร่งด่วน
ข่อยบอกว่าวันต่อวัน
บอกยัง
ข่อยบอกว่ามือต่อมือต่อไปนี่ข่อยรู้สิ่งที่ข่อยสิเว้า
ไปจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ค่ะไป
เลือกไปก่อน
ผมดูไลฟ์อยู่เมื่อกี้
อ่า
จ้า
จะไปไหมก็คืนจะไปไหมสรุป
ไปแล้ว
ชวนเพื่อนไปเยอะเด้อ
มีสองคน
โอ้สองคน
มีจอง
ไปหาหน้างานไงคะ
เอออย่าตะโกนชื่อผมนะ
ชื่ออะไรนะ
ลืมละเดี๋ยว
ลืมแล้วไม่บอก
เมเซ่ก็เลยหายไปช่วงหนึ่ง คือยังหมู่บ้านนี่
มาเดี๋ยวเมคอัพสิ
จากไปใส่มาเมื่อเนี่ยก็จะหายบ้างช่วงนี้เนาะ
บอก
แม่อย่าหายเด้อ